ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC แฟนคลับทางช่องภูผาทุกท่านนะคะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากมาต้อนนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เลขบนนะคะ หลักสิบหลักหน่วยนะคะ แม่นๆนะคะเนาะ มาติดตามรับชมนำกันนะคะ แนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพสำหรับชุดเลขบนนะคะ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ ธันวาคม 2566 นะคะ สิเป็นตัวใด สิถูกอกโดนใจบ่นะคะ รอไปติดตามรับชมนำกันได้เลยค่ะ ค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้พา FC มาติดตามแนวทางค่ะพ่อ FC ขอกันมาหลาย
<laughs> เออ เอาได้ตัว ได้ ได้
เพิ่นอยากได้เลขหลักสิบพ่อ ที่พ่อปักหลักให้เป็นเลขวิ่งนะแม่พ่อ หลักสิบบน
อ๋อ หลักสิบบน
ค่ะ งวดที่แล้วนะคะ FC คุณพ่อให้วิ่ง 9 กับ 3 เนาะ 9 มาหลักสิบค่ะ แล้วก็เลขสี่ตัวมาสองตัว มี 0 มี 9 แต่ 7 คุณพ่อบ่มัก คุณพ่อดึงออกค่ะ FC บ่ซั้นแตกสามตัวนะคะ น่าเสียดาย ติดตามใหม่เนาะพ่อเนาะ
แม่น มันกระเด็นซนดับเนาะ ก็บ่กล้าเอาใส่แล้ว
บ่กล้าเอาใส่ เขาแต่เลขวิ่งเอาใหม่เนาะพ่อเนาะ
เออ มันก็เข้าคู่ทางอยู่ 0 กับ 9
ค่ะ บัดนี้งวดนี้มีตัวบ่มักบ่พ่อ
บ่ งวดนี้มันซนกันอยู่แค่สามตัว มันก็สิมาหน่วย 10 ทันทีเลยเนี่ย
อ๋อ เป็นหน่วยเป็นสิบ ร่วม มัดร่วมได้บ่พ่อ รอบนี้
มัดรวมเลย มา เออ มัดรวมงวดนี้
อ๋อ ค่ะ
พอมันเด่นทั้งสามตัวเลย
ค่ะพ่อ พ่อ
เบื้องนั้นมันก็
รวมเลยเด้อ
เบื้องนั้นมันก็มีเด่นซนดับตัวหนึ่ง มันก็เลยงัดออก มันก็มาซ้ำซาสนุก
ตัวงัดออกมาเลยเนาะพ่อเนาะ
มาเลยแล้ว 7
บ่เป็นหยัง
เออ แต่นาย
เอาใหม่ เอาใหม่
อยากให้มันหน่อยๆ ตัว มันถือโป๊ะโลดซั่นเด้ กอมันเนี่ย
เอาเป็นสี่ตัวบ่พ่อ สามตัวมาสองตัวบ่ค่ะ
เออ งวดนี้สามตัวมาสองตัว หน่วย 10 เลยละ
เป็นเลขบนอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
เลขบนอย่างเดียว บ่ต้องไปสนล่าง
สูตรเฮาเฮ็ดมาเพื่อบนแล้ว
มาบนอย่างเดียวเลย
ค่ะ มั่นใจบ่ค่ะพ่อ ในทางรอบนี้
รอบนี้ว่าแม่น 100 เปอร์เซ็นต์เด้อ
โอ้ เอา สุเทียพ่อบ่ว่า 100 เปอร์เซ็นต์นะ FC สุเทียสิแม่น 90 <laughs> 80 ไปซั่นนะคะ รอบนี้การันตี 100 เปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
เพราะว่าเช็คมาแล้วจักงวดละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เช็คมาแล้ว8งวดบ่ทันหลุดจักเทื่อเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยก็มีความมั่นใจซะแล้วบัด
สามตัวมาสองเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นหน่วย10จังได๋ก็ต้องมาบน
ค่ะเป็นได้ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบเนาะพ่อ
แม่น
FC ฟังดีๆเด้อค่ะเด้อคุณพ่อว่าเป็นได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบค่ะสำหรับแนวทางเลขสามตัวนี้นะคะแห่งว่าให้เฮาซื้อไปกลับไว้เลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นซื้อกลับเอาเลข3 คู่นึง
มันก็บ่หลายคู่เนาะพ่อถ้าเฮาจับเบิดเนาะเลขแค่สามตัว
แม่นแม่น
อืมค่ะพ่อ ค่ะพ่อรอบนี้พ่อเฮ็ดเลขหลักร้อยไปพ่อรอบที่แล้วพ่อก็ฟันหลักร้อยมาว่าเป็น เลขคู่ แล้วก็เข้าพร้อม
หลักร้อยนั่นอีกจัก 2-3 มื้อก่อน
อีก2-3มื้อเนาะพ่อเนาะ
จะค่อยมาเสียบใส่3คู่นี่แหละ
โอ้ค่ะอ่ะให้คุณพ่อเวลาให้คุณพ่อคำนวณก่อนนะคะ
<laughs>
FC เนาะอ่ะสามตัวมาสองตัวค่ะพ่อ
แม่นแม่น เริ่มเลยเนาะพร้อมแล้วเนาะ
ค่ะพ่อ
อ้าว5 7 8
578
จะจับคู่
ค่ะพ่อ
57
57ค่ะพ่อ
58
58ค่ะพ่อ
78
แล้วก็78ค่ะพ่อ
กลับดอเด้อ FC เด้อ
อ๋อสามคู่สามหางเนาะพ่อเนาะเขาจับออกจากตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เป็นได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนาะพ่อสามตัวนี้
แม่น10หน่วยอยู่นั่นเนี่ยในนี่แหละจับคู่นี่จังได๋ก็ถือไปกลับอ่ะ
ค่ะ พ่อมีเลขวิ่งให้นำบ่นี่พ่อถ้าวิ่งตัวเดียวนี่พ่อ
57 วิ่งตัวเดียวอ่ะ
ค่ะ
วิ่งตัวเดียวจักสิก็มั่นใจเลยเพราะมันบ่ทันได้แล้วเด้เลขวิ่งตัวเดียวนั่นเพราะว่าต้องเอาสูตรอื่นมาประกบอีกหลายๆสูตรจังค่อยมันเข้ากันตัวใดค่อยจัดตัวนั้น ในระหว่าง5 7 8นี่แหละมันอยู่ในนี่ละหลัก10อัน
อ๋อ ค่ะ หลักสิบอยู่ในนี่
อยู่ในนั้นล่ะหลักหน่วยก็อยู่ในนี่
5 7 8 ค่ะ
คันสิคัดหลักกันร้อยอีกจัก 3-4 มื้อนะ
ค่ะพ่อสิคัดยืนหลักให้ซื้อตัวตรงบ่ต้องกลับ
เอา แม่นแม่นแม่น
ค่ะต้องรอแล้วก็เลขวิ่งตัวเดียวนี่ต้องรอพ่อคัดก่อน
จัก รอให้คัดซะก่อนเพราะหลายสูตร
ค่ะพ่อเอาให้ชัดเจนกว่านี้เนาะสำหรับเลขวิ่งจังสิมาฟันให้ FC อีกเนาะพ่อเนาะ
แม่นวิ่งหลัก10แล้วเฮาก็สิได้ง่ายเฮาสิบ่ได้กลับเลขหลายตัว
ค่ะพ่อพ่อสำหรับ สูตรเลขหลักสิบล่างพ่อคำนวณแล้วไปค่ะพ่อ
แล้วแล้ว
โอ้ค่ะเดี๋ยวแล้วเนาะ เดี๋ยว FC ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะเพราะว่าเดี๋ยวติดตาม
แม่น
เป็นคลิปไปนะคะ FC แล้วจะเอาหลักสิบเลขล่างพ่อมาให้เพราะว่างวดที่แล้วมันหลักสิบพ่อให้กับเขาเนาะพ่อเนาะ
แม่นเก้าบนเก้าล่างล่ะงวดที่แล้วนะ
ค่ะ FC แน่นอนค่ะแนวทางเลขของคุณพ่อหลักสิบรอบนี้สิเป็นตัวใดเขาจะมารอกันนะคะในคลิปถัดไปนะคะพ่อแล้วในสามคู่นี้มีคู่ใดที่มักเป็นพิเศษบ่คะพ่อ
มักที่พิเศษคือ โอ้ย เสียว 57 หรือ 58 ดีวะ
แม่มีพะวงแม่นบ่พ่อ มีพะวงแม่นบ่ค่ะ
มีพะวงอยู่สองคู่นี่แหละ 57 58 นี่แหละ
คันเป็นไปได้นี่มัก 57 กับ 58 เนาะพ่อเนาะ 78 นี่ยังรองหมู่เนาะ
แม่น แม่น แม่น
โอ้ FC เลขบ่หลายโตค่ะ สามคู่นี่แข็งๆ สามคู่บนนะคะ เอาพิจารณาเบิ่ง
อีกจักสองสามมื้อได้หลัก 10 มาก็สิเหลืออยู่คู่เดียวละบัดนี้
ค่ะ เดี๋ยวพ่อสิหาหลัก 10 มาคัดใส่กันอีกเนาะพ่อเนาะ ต้องรอหลายสูตรเนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ เอาพิจารณาเบิ่ง เพื่อมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อหลัก 10 มีเพิ่มมาอีกจักโตเนาะพ่อเนาะ ต้องรอติดตามกันอีก
คิดว่าเป็นโค้งสุดท้ายละ
โอ้ อีกสองสามมื้อฟันโค้งสุดท้ายเลยเนาะพ่อ
แม่น แม่น
โอ้ เอาฟันก่อนหมู่เลย แต่ FC อย่าลืมกันแล้วกันเนาะพ่อเนาะ ฟันไว้เนาะ
แม่น
ค่ะ เอาค่ะ พ่อ สุดท้ายนี้กราบขอบคุณขอบคุณคุณพ่อด้วยค่ะเด้อ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ FC นะคะ ฉบับบ่ได้สัมภาษณ์คุณพ่อมานี่วันสองงวดแล้วค่ะ FC นะคะเนาะ มื้อนี้นะคะ ว่ามีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณพ่อนะคะ FC อะ ได้ยินจากปากคุณพ่อ คุณพ่อว่ารอบนี้มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์นะคะ เฮารอว่าคุณพ่อสิคัดหลัก 10 มาให้เป็นตัวเดียวนะคะ เป็นตัวใด เลขวิ่งตัวเดียว รอกันสำหรับบนนะคะเนาะ ที่แน่ๆ 57 58 ตัวที่คุณพ่อมัก 78 นี่รองไว้จักหน่อยเด้อค่ะเด้อนะคะ แต่ยังนะคะ บ่ทันได้ฟันโค้งสุดท้าย รออีกจักสองสามมื้อคุณพ่อสิมาฟันโค้งสุดท้ายให้ FC นะคะเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอลา FC แฟนคลับทางช่องฉบาพารวยไปก่อนนะคะ ภูผาชาแนลนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้นำนะคะเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ให้โชคให้หมานนะคะ ให้ร่ำให้รวยกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ